ถ้าชอบล้างหน้าแล้วไม่เช็ดไม่บำรุงจะเป็นอะไรไหมก็คือเป็นคนชอบล้างหน้าคืออ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าแบบอาจจะออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยล้างหน้าแล้วก็ไม่ได้เช็ดหน้าคือปล่อยให้หน้าแห้งโดยที่มีหยดน้ำใช่ไหมเอ่ยแล้วก็ไม่บำรุงเลยจะเป็นอะไรไหม ถ้าทำแบบนี้นะคะอันดับแรกเลยเนี่ย ผิวของคุณ ปัดเชื่อว่า หากคุณล้างหน้า ต้องอยู่ที่ก่อนว่าเลือกโฟมที่ดีไหมถ้าเลือกโฟมดีโอเค โฟมไม่แห้งตึงโฟมยังมีความ moisture นิดหน่อยก็โอเคแต่ไม่เช็ดหน้าเลยแล้วก็ไม่บำรุงด้วย อันนี้อาจจะไม่ดีนะเพราะว่าถ้าปล่อยไปนะคะจากคนที่เป็นคนผิวมันยิ่งทำแบบนี้น้ำมันก็จะยิ่งแบบหลั่งออกมาเยอะส่วนคนที่เป็นคนผิวแห้งนะคะก็มีโอกาสที่ผิวคุณจะแห้งมากขึ้นนะคะเพราะความชุ่มชื้นไม่เพียงพอและยิ่งออกไปเจอแดดไม่บำรุงไม่มีกันแดดอีกนะคะผิวก็จะเกิดริ้วรอยได้ง่ายจุดด่างดำจะมาง่ายขึ้นนะเพราะอย่างไรคือ ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็หาครีมหรือว่าครีมกันแดดมาทาไปด้วยนะริ้วรอยจะมาช้าลงเลยนะคะเพราะว่า ถ้าหน้าแห้งหรือ ปราการผิวไม่แข็งแรงริ้วรอยจะมาเร็วนะคะจุดด่างดำจะมาเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ย โฟกัสเลยว่า หน้าฉันจะต้องไม่แห้งหน้าฉันต้องมีอย่างน้อยมีความชุ่มชื้น จุดพวกนี้จะมาช้าเคยสังเกตบางคนน่ะที่เป็นคนที่แบบ ดูแลผิวนะคะทาเติมความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะทากันแดดอยู่ตลอดเนี่ยน่าจะ เด็กกว่าคนที่ ไม่ได้ทานะคะ